ええ、約束するわ。必ずあなたに永久の平穏を与えると。だから、私の期待を裏切らないことね。なかなかのものね。でも、もっと頑張ってもらわないと。あなたはきっと、私の目的に大きな足がかりとなる。さあ、私の手を取りなさい。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Epic Seven ครับ และวันนี้เราอยู่กับการอัปเดตวันที่ 26 เดือนกันยายนนั่นเองครับ และในวันนี้นะครับเป็นการมาของตัวละครที่เรียกได้ว่า skill อลังและก็อึ้งไปพร้อมๆกันนะฮะนั่นก็คือคุณแม่ฮาเซตินั่นเอง อ่ะยังไม่เปิดชิบหาย เราดูในนี้แล้วกันเนาะโอเค มา
使いどころのないものに。
โดย passive ของคุณแม่นะครับจะเป็นการทำให้ฮีโร่ทุกคนบนในสนาม ทุกตัวละครในสนามนะครับยกเว้นแม่นะ speed ของทุกตัวจะไม่เกิน 90% ของ speed ฮาเซตินะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณจะทิ้ง speed ไม่ปั้น speed เลย speed อยู่แค่101ตัวละครที่ต่อแถวคุณแม่ก็จะอยู่แค่ไม่เกิน100นะครับแต่ว่าก็จะมีพวกตัวละครอย่างซีโอนะครับแล้วก็โรอาน่ามืดที่จะสามารถแทรก turn คุณแม่ขึ้นมาได้เนาะนะครับแล้วก็ skill passive อันนี้เนี่ยใช้ได้แค่ PVP เท่านั้นนะฮะ
見え見えよ。小わっぱは好きじゃないの。それ、英雄ごっこのつもり？
passive ไม่ใช่ passive skill ที่1นะครับจะเป็นการโจมตีแล้วก็มีโอกาสสูงสุด 75% นะครับที่จะลดพลังป้องกัน1 turn นะครับถ้าโจมตีใน turn ของฮาเซตินะครับจะใช้ skill ในส่วนของ เอ็นพาซานเพิ่มเติมจะเป็นการโจมตีหมู่นะครับแล้วก็มีโอกาส 60% ที่จะลดพลังโจมตีนาน1 turn damage แรงตามด้วยของฮาเซตินะครับ
失せなさい。そろそろどいてくれない？私は忙しい身分なの。
skill นี้ ต่อไป skill ที่3นะครับโจมตีหมู่แล้วก็ลดระยะเวลาทำงานของ buff 2 turn นะครับไม่ได้เป็นการล้าง buff นะแต่ลดระยะเวลาของ buff 2 turn นะครับมีโอกาสสูงสุดที่อยู่ที่ 100% นะครับที่จะทำการห้ามเคาน์เตอร์แล้วก็ห้าม buff 2 turn นะฮะอีกทั้ง skill นี้เนี่ยยังจะทะลวงป้องกันของฝั่งศัตรูอีกด้วยนะครับแล้วก็หากโฟกัสของฮาเซติเต็มนะครับก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน damage แรงตามเลือดของฮาเซติเหมือนกันครับผม
愚かな選択の間違い。これほど恐ろしいものなの。
ふん、どこの小物かしら。ふん。ざれ言はよしなさい。私は忙しい身分なの。いいわね。その無駄な悪あがき。それ、英雄ごっこのつもり？
skill เนี่ยค่อนข้างที่จะต่อให้คุณจะ speed เร็วแค่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นก็โดนฮารเซติ กันซีนอยู่ดีนะครับถ้าจะปั้นก็ ทิ้ง speed เลยก็น่าจะได้นะครับแล้วก็ไปเน้นที่เลือดเยอะๆนะครับ ทีนี้ใน patch นี้นะครับวันนี้มีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของ เปลี่ยนคลาสอามิคีนะครับตัวละครนี้เนี่ย เป็นคารินมืดบวกเจนัว เรามีเจนัวที่บ้านแล้วนะครับปั้นง่ายกว่าด้วย นะฮะ มา
いくらでもかかってきな。
อามิคีนะครับมีการมอบอมตะให้กับอามิคีเองเนี่ย1 turn แล้วก็มอบ buff ดาบให้ด้วยนะครับถ้าอามิคีตายก็จะเด้ง skill นี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลูก cooldown เนี่ยได้ถึงเหลือ7 turn เหลือ6 turn นะครับ skill นี้
すべてをかける。どこを見ている。
อันนี้นะครับทุกการโจมตีของอามิคีนะครับจะไม่ติด critical เนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะปั้นก็ทิ้ง crit dam crit rate ไปได้เลย นะครับ โจมตีปกติมีโอกาสติดยั่วยุที่ 75% นะครับแล้วก็ เจาะทะลวงพลังป้องกัน 30% ด้วยนะครับถ้าเลือดของอามิคีเหลือน้อยกว่า 30% นะครับก็จะโจมตีเพิ่มเติมด้วย skill นี้เนาะ
生きて帰れると思うな。
และทีนี้ทีเด็ดของ skill นี้ครับ skill นี้เป็นโจมตีเดี่ยวแบบเจนัว แล้วก็ถ้าตีโดนก็จะทำ damage เพิ่มเติมเหมือนกันนะครับไม่ต้องรอตายเหมือนเจนัวเนาะ นะครับ skill นี้ โดยไอทำ damage เพิ่มเติมนะครับจะ แรงตามพลังโจมตีของอามิคีมีเจาะพลังป้องกัน 30% นะครับแล้วก็ถ้าเลือดอามิคีเหลือต่ำกว่า 30% นะครับจะเปลี่ยนเป็นเจาะทะลวง 70% นะ แล้วก็ถ้าอามิคีมี buff อมตะอยู่ก็จะทำการมอบ turn เพิ่มเติมให้ด้วย
二度と振り向いたりはしない。覚悟はできてるよな。
เรามีเจนัวที่บ้านแล้วนะครับเจนัวธาตุน้ำ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะปั้นเนี่ยก็ เน้น โจมตี ทิ้ง crit rate crit damage ไปได้เลยนะครับเพราะมันก็ตีไม่ติดอยู่แล้วเนาะ นะครับนี่คือตัวละคร เปลี่ยนคลาสอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะฮะ มีไหมว่า ฉันมีหรือไม่ <gasps> ไม่มี เป็นไปได้ยังไง อ่ะ แวะมาดูกิจกรรมกันสักนิดนึงนะครับ กิจกรรมฮาเซติ นะฮะ ของอันนี้ คล้ายๆตอนลูน่าแสงนะครับ เป็นการเติมแพ็คเนาะ นะครับ แล้วก็จะได้ของพวกนี้เพิ่มเติม นะครับ ใช่ เป็นแพ็คเติม คล้ายๆของตอนลูน่าแสงเลย นะครับ
少しだけまたお互い生きていたらお会いしましょう。
มาถึงกันที่ส่วนตู้กาชาแล้ว Mythic สัปดาห์นี้เป็นฮาเซตินะครับ ส่วนตู้ธรรมดาเป็นเฟลิสกับเทเนเบีย นะฮะ ตู้ฮาเซติอยู่ประมาณ 20 วัน 1 เดือนด้วยกันเนาะ เดี๋ยวขอแวบดูตรงนี้ก่อนว่ามันมีฮาเซติในแสงมืดปกติหรือไม่
少々
แป๊บหนึ่งมีไหมนะ มีด้วยนะครับ เอาล่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ
恐怖に。
มีอยู่ 2,500 ประมาณได้ประมาณ 4 โลไหม
なかなかのものね。
ประมาณ 5 โล
でも、
นะครับ ก็ถ้าเราดวงดีก็มีฮาเซติ
もっと頑張ってもらわない。
ID ติดไป1บ้านติด1นะครับ ก็ ไม่รู้สิ นะฮะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
行くぜ。
ไปเลย ครั้งที่1ครับ 4 ดาว โอ้ คอนวัต โอ้โห
あなたのおかげで強くなれたわ。
ป่ะ ครั้งที่2ครับ ก็ยัง4ดาวล้วนอยู่ ครั้งที่3 4 ดาว 3 รอบ เดี๋ยวแปลกๆ เริ่มแปลกๆ เดี๋ยวต้อง
あなたのおかげで強くなれたわ。
อ่ะเปลี่ยนช่องก็ได้ 777 เผื่อจะดวงดีขึ้น
お礼に全部片付けてあげる。
ป่ะ ครั้งที่4ครับ ก็ยัง4ดาวอยู่ และครั้งสุดท้ายครับ ครั้งที่5ทองล้วน สุดๆไปเลย ก็เดี๋ยวต้องไปทางไถ
いかがですか？
เดี๋ยวต้องไปนั่งไถมิติกมาเพิ่มแล้วแหละ อุ้ย อะไรอ่ะ 900เหรอ ได้ล็อบบี้อันนี้เนาะ แล้วก็มี ฉากหลังกันด้วย สวยจัง 900 นะครับ ใครสนก็ซื้อได้ เอาล่ะ ในเมื่อมิติกมันไม่ช่วย แสงมืดคือคำตอบกับ 10 โลตรงนี้
痛い思いをさせて申し訳ありません。
นะครับแล้วก็มีสร้อยมีหินเพิ่มอีกนะฮะ
少しだけ。
ไปเลยครั้งที่1ม่วงมา ไม่ก็ขอ5ดาวเด็ดๆก็ได้อะถ้าไม่ได้ฮารเซติขอ5ดาวเด็ดๆ
寒い？
3ดาว ขอแสงหน่อย ขอแสงหน่อย ฮัลโหล ที่นี่มีแสงไหม ใครลืมจ่ายค่าไฟเปล่า ไม่ใช่ แปลกๆ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ <gasps> โอ้โห โอ้โห ฮูลาโด2ตัว ไอ้บ้า
いかがですか？
ไม่อยากทำเลย โอ้ 90 18 โล เอ้ย ไม่มีแสงเลยเหรอ โอ้ ไม่ใช่แสงนี้ ขอแสงวิงวิงอะ ขอแสงวิงวิง ได้ไหม อ๋อ ไม่ ขอขึ้นกว่านี้ ขอขึ้นอีกนิดนึง
語る必要ある？
อ่ะ นี่โคลี่ ขอขึ้นแสง ฟิง ไม่ <laughs> ไม่วิงนี้ ขอวิงอีก เจอโต้มืด เอ้ย ไม่วิง โอ้ ซีแสง โอเค การันตี ฟิง ก็ยังไม่ฟิง <laughs>
大族長。
ข่าวว่าท่า เอ้ย พอเรามาจะอับโชคขนาดนั้นเลยเหรอ <gasps> ไม่ อิวเลียอีกแล้ว ขอวิ่งกว่านี้ได้ไหม
少々お待ちを。
แตก
我が愛しい人。すぐに終わらせます。
ยับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย130กว่าโลไม่มี5ดาวเลยเหรอ บ้าไปแล้ว โอ้โห โอ้โห อุ้ย
この魔剣でトガ人。
ให้อย่างน้อยก็ได้คารินมืดมาก็ดี อ่ะคารินมืดก็ดี แต่ว่าอยากได้5ดาวอะ ขอได้ไหมอะ ฮาเซติอะ ขอได้เปล่า ขอได้เปล่า เออ ขอได้เปล่า
痛い思いをさせて申し
เออ อ่ะ โอ้
思いっきりやっちゃっても大丈夫なの？後で怒られるのは嫌なの。
โอ้โห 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 เกลือ <laughs> โอเค ไม่มีคอนเทนต์เลย อะไรวะ แล้วก็ Arena ซีซั่นหน้านะครับ Arena ซีซั่นหน้าเป็นของฟานมืด skin ฟานมืด นะครับ ก็รอดูว่า skin ฟานมืดจะสวยแค่ไหน นะครับ เอาละ เอาละสำหรับวันนี้กับ Epic Seven ก็ต้อง จากลากันไปก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Epic Seven สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม